จ้ะก็สวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้ก็ วันที่ห้าแล้วเนาะที่เฉลยข้อสอบเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมของกพรอบที่ผ่านมา วันนี้ก็อนุกรมข้อที่ห้าแล้ว อ่า ก็พูดมา ให้ให้ทิปในการทำข้อสอบอนุกรมมาตลอดเนาะ การทำข้อสอบอนุกรมเนี่ยข้อสอบอนุกรมเขาจะไม่ออกแบบ คือไม่ออกแบบง่ายๆแบบพื้นๆอ่ะเขาต้องมีความซับซ้อน แต่ปีนี้ก็อย่างที่บอกก็คือไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่เราจะดูอนุกรมออกจะซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเราจะดูออกถ้าเราเรียนรู้อนุกรมทุกแบบ คือมันมีอนุกรมแบบไหนมั่งมีบวกมีลดมีหารมียกกำลังมีคูณมีอะไรเงี้ย แล้วมันอ่าหนึ่งชุดสองชุดสามชุดเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้ พื้นฐานทั้งหมดพอเราเจอข้อสอบอนุกรมเราก็จะทำได้ อ่าก็วันนี้ ก็อนุกรมข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้ามีสองสามสี่ห้าหกแปดแปดแล้วก็สิบสอง อ่าตรงนี้คือเขาต้องการคำตอบ เท่าที่เราดูอนุกรม มีมากกว่าหกตัว อ่าถ้ามีมากกว่าหกตัวให้เราสันนิษฐานได้ว่าเป็นอนุกรมแบบสองชุด จะเป็นอนุกรมผสมแบบสองชุด อ่ะ พอพอเราบอกว่ามันเป็นสองชุดแล้วถ้าเป็นเป็นสองชุดเราจะมาลอง หาข้อคำตอบโดยการกระโดด เริ่มจากกระโดดหนึ่งก่อนนะ ยังไม่ต้องไปกระโดดสองสามเลยไม่ต้องลองลองจากหนึ่งก่อน อย่างข้อนี้สองมาสี่ สี่มาหกหกมาแปดแล้วก็ อ่ามาช่องสี่เหลี่ยมที่เขาต้องการคือกระโดดหนึ่งพอดีมันจะลงนี้เป๊ะพอดีอ่าถ้าเราสมมติว่าเรากระโดดสองสองมันก็จะข้ามไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่เรากระโดดหนึ่งมามันก็จะมาลงพอดี อ่าจากสองมาสี่บวกสอง สี่มาหกบวกสองหกมาแปดบวกสองตรงเนี้ยเราเห็นระบบแล้ว คือบวกสองตายตัว คือเป็นระบบแล้วแล้วก็มาลงช่องสี่เหลี่ยมเป็นคำตอบของเราพอดี ถ้าเราดูตามข้อเนี้ยเวลาเราทำในข้อสอบอะถ้าเราเจอแบบเนี้ยเป็นระบบตายตัวแล้วเนี่ยเราก็ตอบได้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับอนุกรมอีกชุดหนึ่ง แต่นี่ก็อาจารย์ก็ลอง อธิบายชุดที่สองชุดที่สองก็คือสามมาห้า ห้ามาแปดแปดมาสิบสี่ตรงเนี้ยบวกสองบวกสามบวกสี่แล้วถ้ามันกระโดดอีกสอง อีกหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะมาเลยเลยช่องที่เราจะเอาไม่ใช่คำตอบคำตอบมันจะอยู่ในอนุกรมชุดแรกที่เราทำก็คือสามเอ้ยสองมาสี่สี่มาหกหกมาแปดแล้วก็แปดก็มาสิบตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบเนี่ยอนุกรมข้อนี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว มาดูข้อที่หก ข้อที่หกนี่ไม่ใช่ที่หกในกพนะ ข้อที่หกคือที่อาจารย์เฉลยมาทั้งหมด ก็อ่าอย่างที่บอกถ้าง่ายเราก็จะไม่เฉลยแล้ว ที่เรารวบรวมมาก็มีประมาณเนี้ย อ่ะข้อหกนะเก้าสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยสามสิบห้า แล้วก็ร้อยห้าสิบ อ่ะอนุกรมมีสี่ตัว ตัวเลขมีอยู่สี่ตัว ก็สันนิษฐานว่าเป็นอนุกรมหนึ่งชุด ถ้าอนุกรมหนึ่งชุดก็ที่อาจารย์สอนก็คือดูความสัมพันธ์จากตัวที่หนึ่งมาตัวที่สองเลย ไม่ต้องไปกระโดดละ อ่าหนึ่งมาสองนี่คือเก้าสิบมาร้อยสิบห้ามันห่างกัน บวกยี่สิบห้า ร้อยสิบห้ามาร้อยสามสิบห้าบวกยี่สิบ ร้อยสามสิบห้ามาร้อยห้าสิบบวกสิบห้า อ่าตรงเนี้ยยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้าเนี่ย ยังยังยังไม่ได้เป็นระบบตายตัว เราทำเป็นอนุกรมเพิ่มชั้นมาอีกชั้นหนึ่ง ก็จะได้ยี่สิบห้ามายี่สิบเนี่ยคือลบห้า ยี่สิบมาสิบห้านี่คือลบห้าอ่ะพอมาถึงตรงนี้เราเห็นตายตัวแล้ว ก็คือลบห้าลบห้า เพราะฉะนั้นอ่ะสิบห้าก็ต้องลบห้า ก็จะได้สิบ แต่พอเอาสิบขึ้นมาข้างบนนี้มันจะกลายเป็นบวก คือมันเป็นแบบอนุกรมผสมไง มีทั้งลบทั้งบวก พอสิบมาบวกกับร้อยห้าสิบตรงนี้ก็จะเป็นร้อยหกสิบ ก็จะเป็นคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมพอดี อันนี้ข้อนี้อนุกรมมีทั้งบวกทั้งลบ คือตัวตัวที่มาบวกเข้าอ่ะ มันสัมพันธ์กันแบบลดลง ทีละห้าทีละห้า ขึ้นมาข้างบนแล้วก็บวก แล้วการบวกเราก็บวกเหมือนเดิมนะ สิบห้าเนี่ยลบห้ามาได้สิบ พอสิบมาสิบตรงเนี้ยขึ้นมาบวกกับร้อยห้าสิบเราก็จะได้หกสิบ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว อ่ะวันนี้จบที่การทำอนุกรมแค่นี้ค่ะ